ภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุขของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง โดยว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ถิตสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ได้เน้นย้ำและขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติภายใต้หลักการ การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต โดยมีแนวทางการปฏิบัติงาน จับมือไว้และไปด้วยกัน โรงเรียนสามชัยอุดมวิทย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง โดยนายนิคมชากัน ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้นำนโยบาย OBEC Zero Drop Out สพฐ ไม่มีเด็กตกหล่น หรือออกกลางคัน ภายใต้โครงการ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้องมาเป็นนโยบายหลักในการขับเคลื่อนและพัฒนาสถานศึกษา ท่ามกลางสภาวะสังคมที่แวดล้อมไปด้วยปัญหาต่างๆ ที่ส่งผลกระทบให้กับนักเรียน โรงเรียนสามชัยอุดมวิทย์ และโรงเรียนค้อจารย์วิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนเรียนร่วม ได้ดำเนินงานตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน ดังนี้ หนึ่ง ประชุมคณะครูและบุคลากร เพื่อวางแผนการดำเนินงาน สอง แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานออกติดตามค้นหา สาม ประสานงานกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ได้แก่ ผู้นำชุมชนและผู้ปกครอง สี่ ลงพื้นที่ติดตาม สำรวจ สอบถามข้อมูล ห้า สรุปผลและรายงานในระบบ OBEC Zero Drop Out ผลจากการดำเนินงานตามขั้นตอน พบข้อมูลเด็กตกหล่นจำนวน สิบสอง คน ติดตามแล้วปรากฏว่าจำนวน สิบสอง คนไม่กลับเข้าระบบ และมีนักเรียนออกกลางคัน สอง คน ติดตามและให้การช่วยเหลือนำกลับเข้าระบบ เป็นผลมาจากการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติโดยแท้จริง